ช่องเที่ยวไปไหน สวัสดีครับ ในยุคของพระเจ้าทรงธรรมแห่งอยุธยา ได้ส่งสมณทูตไปยังลังกาประเทศ ในขณะที่สมณทูตได้สักการะพระบรมสารีริกธาตุ ก็ได้มีอริยสงฆ์ที่นั่นแจ้งว่าที่อยุธยานั้นมีรอยพระพุทธบาทอยู่บนสุวรรณบรรพต พระพุทธบาทสระบุรี เป็นมหามงคลหนึ่งที่สาธุชนต้องมากราบให้ได้สักครั้งในชีวิต ตอนนี้ที่ด้านหน้าก็มีท้าวเวสสุวรรณสององค์ สวยงามมาก วัดพระพุทธบาทสระบุรี เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารชั้นสูงสุด หนึ่งในหกของประเทศ ส่วนรอยพระพุทธบาทก็เป็นมหามงคลสูงสุดหนึ่งในห้าของประเทศ วันนี้ก็มีคนมาสักการะกันพอสมควรนะ ทางด้านข้างนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถของวัดนะ แต่ว่าเขาไม่ได้เปิดให้เราเข้าไปกราบ ไม่เป็นไร เราก็เดินกันต่อไป พอเดินมาหน่อยนึงก็จะมีพระพรมน้ำมนต์ให้เป็นสิริมงคล ตรงนี้อยากให้ดูตรงนี้ก่อนนะ พญานาคตรงบันไดด้านนี้นะ อันนี้เป็นโลหะนะ สร้างตั้งแต่สมัยพระเจ้าทรงธรรม ละเอียดสวยงามมาก น่าจะเป็นพญานาคที่สวยที่สุดละ ที่เป็นโลหะนะเดินขึ้นมานิดหน่อยสบายๆนะ ต้นไม้นี่ก็เก่าแก่โบราณแม่สวยจริงๆ โอ้โห นี่ เป็นมณฑปที่สวยมาก ระดับพระราชวังเลยทีเดียว ตอนนี้เราก็จะต้องเดินไปทางอีกด้านหนึ่งนะ ก่อนจะเข้าไปเราต้องมาจุดธูปบริเวณนี้ก่อนนะ ด้านนอกตรงด้านหน้านี้ ตรงนี้ก็ยังมีองค์อมรินทร์เทพผู้ประทานพร ให้เราได้กราบสักการะขอพรกันด้วยนะ โอ้คนเขาก็มา ไม่รู้แก้บนหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะใช่แหละ จุดธูปเทียนเสร็จ เราก็ไม่ลืมที่จะต้องมาขอน้ำมนต์นะ แหมสวยงามจริง น้ำมนต์ ไปเลยดีกว่า เข้าไปเลย ภายในที่นี่นะ จะปูด้วยเสื่อที่ทอจากเงินแท้ อันนี้เป็นผืนที่สอง สมเด็จพระเทพท่านสร้างมาถวายนะ ผืนแรกหายตั้งแต่สมัยเสียกรุง หลังได้ทราบจากคณะธรรมทูต พระเจ้าทรงธรรมก็ได้สั่งให้ค้นหากันทั่วประเทศนะ จนในที่สุดก็พบที่นี่โดยพรานบุญเป็นคนพบเข้านะ จากนั้นมาก็เป็นประเพณีที่พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์จะมาสักการะนะ เราก็มากราบเพื่อให้เป็นมงคลสูงสุดกับชีวิต กราบเสร็จแล้วก็จะปิดทอง ก็จะพยายามเอื้อมลงไปปิดทองให้ถึงรอยพระพุทธบาทเลยนะ ลึกหน่อย ทีนี้ก็ทำบุญตามกำลัง พอเราออกมาก่อนเราจะลงไปนะ เดินย้อนกลับไปทางที่เราเข้ามานั่นแหละ บริเวณนี้ควรจะตีฆ้อง ตีระฆังซะหน่อยนะ เพื่อให้เทวดาฟ้าดินได้รับทราบว่าเราได้มาทำบุญแล้ว เราได้มากราบแล้วลงมาตรงด้านข้างนะ ก็จะมีวิหารจีนอยู่อันหนึ่ง เป็นวิหารของเทพไฉสิงเอี้ยะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูซะหน่อยตรงข้ามกับวัด ก็จะมีร้านค้าขายของเยอะแยะเลย น่าสนใจดี เดินดูซะหน่อยนึง ของเยอะนะ ก็จะเป็นพวกของแห้งของฝากแหละ แต่เท่าที่สังเกตดูนะ เด่นๆเลยอ่ะ น่าซื้อเพราะว่าราคาไม่แพงนะ ก็จะเป็นอันนี้แหละ น้ำผึ้งนี่แหละ ถูกดี เลยมาสักครึ่งชั่วโมงก็ถึงลพบุรีนะ มาเที่ยวพระนารายณ์ราชนิเวศน์ซะหน่อย จะมากราบพระนารายณ์มหาราช พระที่นั่งสรรเพชญปราสาท สถานที่สำคัญในประวัติศาสตร์ คือที่ที่สมเด็จพระนารายณ์เสด็จออกณสีหบัญชร เพื่อรับพระราชสารจากทูตฝรั่งเศส ยังสมบูรณ์นะ เห็นภาพเลยเนี่ย สถานที่ไม่ใหญ่นะ แต่เข้ามาแล้ว รู้สึกเข้มขลังยิ่งใหญ่ ออกมาอีกชั้นหนึ่งตรงข้างๆนี่โอ้โห เขาจัดสวนซะแบบสวยงามมากเลย ได้เวลามื้อเย็นครัวไม้หอมที่ลพบุรีนะ ร้านเล็กๆ สะอาดสะอ้านสวยงาม ไก่ผัดเม็ดมะม่วง คะน้าฮ่องกงน้ำมันหอย ดูดีนะ จิ้มซะหน่อย
คะน้ามันนิ่มไปหน่อย นิ่ม
อาหารแนะนำของเขา ฉู่ฉี่จักรพรรดิ เป็นหมูสับ ผสมกับกุ้งสับ แล้วก็กินกับปลาทับทิมทอดแล่เป็นชิ้น เดี๋ยวลองไก่เม็ดมะม่วงก่อน
อืม อันนี้หอมอร่อยดี
จัดฉู่ฉี่หน่อยสิ
อืมก็ได้ จูจีกินไปกินมาอร่อยแล้ว อืมใช้ได้อร่อยดี
ก็โอเคละ อร่อยทุกอย่าง เช็คบิลเลยดีกว่า ไม่แพงนะครับร้านนี้ สี่ร้อย